ทุกภาคส่วนนะคะยังคงลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหลังเกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ตำบลห้วยผาอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ นี่เป็นภาพนะคะที่กำลังพลกองร้อยทหารราบที่ เจ็ดห้าหนึ่ง ค่ะหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองกำลังนเรศวรเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่บ้านแม่สุยะหมู่ที่ หก ตำบลห้วยผาอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อที่จะช่วยกันดึงรถยนต์กระบะของประชาชนนะคะขึ้นมาจากสะพานที่เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านหลังจากถูกกระแสน้ำป่าไหลหลากกัดเซาะดินริมตลิ่งจนทำให้สะพานนั้นเกิดการทรุดตัวค่ะซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันนะคะกับที่พี่น้องประชาชนขับรถข้ามสะพานพอดีค่ะกระทั่งช่วยกันดึงรถขึ้นมาอย่างปลอดภัยซึ่งหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทเองร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะก็รีบเข้าเคลียร์เส้นทางที่ยังคงมีกิ่งไม้ท่อนไม้ที่ไหลมากับน้ำป่าเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตสัญจรได้ตามปกติ อย่างไรก็ตามนะคะเหตุการณ์น้ำป่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองเนี่ยล่าสุดระดับน้ำลดลงค่ะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนยังคงต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเพราะในพื้นที่ต้นน้ำที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังคงมีฝนตกสลับหยุดอยู่เรื่อยๆแบบนี้ค่ะอย่างไรอยากให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะ